อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ อีกแล้วนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาซิ่งเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็น Porsche Mission R นะ ซึ่งเป็นรถสนามที่เป็นรถไฟฟ้าของทาง Porsche นะครับ ดีไซน์แบบว่าโคตรเท่โคตรหล่อนะ ดีไซน์แบบรถสนามอะ่ะ เออ เนี่ยพวก wing หลังอะไรเนี่ยก็ดูใหญ่อลังการมากเลย ดูโหดมากนะครับและที่สำคัญเป็นรถไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถไฟฟ้าคันนี้เนี่ยมันจะเร็วแรงขนาดไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวก่อนเราออกไปซิ่งแน่นอนนะครับ เราจะมาแต่งกันก่อนนะ ซึ่งสำหรับคันนี้เนี่ยผมจะไม่แต่งเรื่องสีแล้วกัน ผมว่าสีแล้วก็ลายที่มันให้มาเดิมๆเนี่ยสวยแล้ว จะมาแต่งแค่เรื่องของ performance อย่างเดียวนะครับ มาที่ custom upgrade นะครับ มาที่เมนู motor and battery ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็กดเข้าไปเหรอ อ๋อ โอเคนะครับ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ปกติจะเป็นเมนูเครื่องยนต์เนาะ อันนี้เป็นรถไฟฟ้าก็เลยเป็นเมนูแบตเตอรี่กับมอเตอร์เนาะ เราสามารถอัพแบตเตอรี่กับมอเตอร์เพิ่มขึ้นได้อีกเนี่ย ซึ่งเราจะได้การออกตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า handling กับ off road จะลดลง เมื่อแลกกับการออกตัวกับอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นเยอะแล้วเนี่ย ผมว่าคุ้มนะครับ ใส่ไปเลย เรียบร้อยนะ อัปเกรดมอเตอร์แบตเตอรี่เรียบร้อย ต่อมาที่เรื่องของ platform and handling นะครับ เรื่องของเบรกเอ่อ ถ้าเราอัพเบรกเนี่ย โอ้ เบรกแต่งนี่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เรื่องของการเบรก แต่ว่าผมสังเกตตรงคาลิเปอร์เบรกเห็นไหมคือถ้าเป็นเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นได้ปั๊ม Brembo นะครับ มีโลโก้ Brembo สวยๆเลย แต่ถ้าเป็นเบรกแต่งของทางเกม Forza เนี่ยจะเป็นปั๊มหน้าตาเรียบๆไปหน่อย ผมว่ามันไม่สวย อันนี้ผมขอเน้นสวยหน่อยแล้วกันนะ ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกันใช้เบรกเดิม อืม เบรกแต่งมันดีก็จริงแต่หน้าตามันไม่สวยเลยนะครับผม เออ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะ สามารถใส่เป็นแรลลี่หรือว่าเป็น drift ก็ได้นะ เออ ซึ่งแรลลี่เนี่ยโอ้โห รถยกขึ้นสูงกว่าเดิมเยอะเลยนะ หน้าตาดูประหลาดประหลาดมาก แล้วก็เรื่องของ drift เนี่ยผมก็ไม่ใส่นะ ไม่ได้เอาไป drift นะ จะเอาไปแข่งในสนามปกติ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ใช้เป็นช่วงล่างเดิมๆ ช่วงล่างเดิมๆน่าจะเหมาะกับการวิ่งในสนามอยู่แล้วนะ เนื่องด้วยมันเป็นรถ track มาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนเนาะ ต่อมาเรื่องของ weight reduction อันนี้เราก็ไล่เบาสุดไปเลยนะ ถ้าเราไล่เบาสุดเนี่ยตัวรถมันจะข้ามไป class X แล้วนะครับ โอเค ใส่ไปเลยนะ ไล่เบาสุด แล้วก็เรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ ก็เปลี่ยนได้แค่ differential นะ ก็มีระหว่าง Drift Rally ให้เลือก ซึ่งผมว่าใส่เป็นเดิมๆไว้แล้วกันนะ ไม่เปลี่ยนนะครับ โอเค ข้ามไป ต่อมาที่เรื่องของเมนูในส่วนของตัวล้อนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวยางนะ ตัวยางก็ ผมว่ายางเดิมที่ให้มาน่าจะดีอยู่แล้วนะ ยางของทางมิชลินด้วยนะ ซึ่งน่าจะเป็นยางสำหรับวิ่งในสนามเลยนะ ก็ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ใส่เดิมๆไว้นะครับ แล้วก็เรื่องของขนาดยางนะ ยางหน้าถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย โอ้โห status บวกในเรื่องของการเบรกนะ off-road handling เพิ่มขึ้นนะครับ ใส่ใหญ่สุดไปเลย แล้วก็ล้อหลังก็เช่นกันนะครับ ใส่ใหญ่สุดไปเลย แล้วก็เรื่องของตัวล้อนะ ตัวล้อเนี่ยจริงๆผมมาแอบแอบส่องไว้แล้วนะ มาดูไว้แล้วว่าจะเอาตัวไหนนะ ซึ่งล้อที่ผมสนใจเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเลื่อนหาแป๊บหนึ่งอ่ะนี่ล้อตัวนี้นะครับ ผมว่าใส่แล้วมันทำให้รถดูดุขึ้นมากๆเลยอ่ะ มันดูดิบๆดี ผมใส่เป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกัน โอเค แล้วก็เรื่องของตัวขนาดล้อนะครับ อ่า จริงๆผมว่าขนาดเดิมมันก็โอเคนะ แต่ขยายหน่อยสักนิดนึงก็ก็ไม่แย่นะ มันดูสวยขึ้นระดับหนึ่งเลยอะผมว่าเดิมๆขนาดล้อมันเล็กไปยางมันใหญ่ไปนิดนึง ผมว่าขยายขึ้นมา step หนึ่งแล้วกัน โอเค ล้อหลังด้วยนะ ล้อหลังแล้วก็ขยายขึ้นมา step หนึ่งเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ฐานล้อนะครับ เหมือนจะได้แค่ฐานล้อหน้านะที่ปรับได้ ฐานล้อหลังปรับไม่ได้ ผมว่าจริงๆเดิมๆมันก็เต็มซุ้มพอดีอยู่แล้วนะ แต่ขยายออกมานิดนึงก็ก็โอเคนะ ก็ยังพอใช้ได้อยู่และได้ status เพิ่มอีกนิดนึงด้วยนะครับ ขยายมา step หนึ่งแล้วกัน โอเค เป็นประมาณนี้ เรียบร้อยแต่งเสร็จแบบรวดเร็วนะ คันนี้ของแต่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของตัวสีตัวลายเนี่ยเราก็ไม่แต่งด้วยนะ ก็เสร็จไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค save ไป ตอนนี้ตัวรถเป็นคลาส X แล้วเรียบร้อยนะครับ มาขอกดดูรอบๆรถนิดนึง อ่า หลังจากแต่งเสร็จแล้วก็หน้าตาไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนแค่ล้อเนาะ อย่างอื่นก็เดิมๆเลยนะครับ มันไม่มีให้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ เปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียว เปลี่ยนล้อแล้วเนี่ยมันก็ดูทรงแบบว่าดูดิบๆขึ้นนะ เออ ล้อมันให้อารมณ์แบบดิบๆเถื่อนๆมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูความแรงมาเลยดีกว่า ว่าหลังจากแต่งเรียบร้อยเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับผม โอเค ไปด้านนอกกันเลย อ่า โอเค ออกมาด้านนอกครับผม ขับไปตรงที่ไม่มีคนหน่อย อยากฟังเสียงมอเตอร์ โอ้โห เสียงมอเตอร์อย่างวีด โอ้โห เสียงมอเตอร์คันนี้ค่อนข้างดังนะ วีดดังมากเลย โอเค ไม่เงียบจนเกินไปนะ เวลาขับก็พอมีอารมณ์ร่วมได้อยู่นะ ถึงจะไม่มีเสียงเครื่อง มีเสียงมอเตอร์วีดวีดดังๆแบบนี้ก็ขับสนุกได้อยู่นะ โอเค แล้วเรื่องความแรงเดี๋ยวขอ ลองออกตัวดูสิ ปื๊ด โอ้ดึงอยู่นะ ดึงเลยแหละ ปื๊ด โอ้แรงอยู่ แรงอยู่ครับผม โอเค แต่รอบบทนะ ตันอยู่ สองร้อยเก้าสิบห้า เท่านั้นเอง เออ ถ้าอยากได้แรงปลายมากกว่านี้ก็ต้องไปจูนเพิ่มนะ แต่ผมแนะนำว่ารถไฟฟ้าแบบนี้เน้นต้นดีกว่านะ อืม ผมว่าเน้นปลายไม่ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับรถไฟฟ้า และยิ่งเป็นรถสำหรับวิ่งใน track ด้วย ผมว่าเน้นต้นไว้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองวิ่งในสนามกันดูดีกว่า เอาสนามไหนดีอะ เฮ้ย ลองสนามนี้ไหม เออ อยู่ตรงที่เราเพิ่งออกมาเลย <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขับกลับไปนิดนึง โอ้ เดี๋ยวขอขับรถก่อน คลิป ไป เดี๋ยวระหว่างขับไปผมจะเงียบให้ฟังเสียงมอเตอร์ชัดๆแล้วกัน เออ คันนี้ไม่มีเสียงเครื่องให้ฟังเนาะ ฟังเสียงมอเตอร์ไปแล้วกัน โอเคถึงแล้วสนามนี้ ไปครับ ไหนเรามาดูแรงม้าของรถกันสักนิดนึงนะครับคันนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับและ torque โหดมากนะครับเนื่องด้วยมันเป็นรถไฟฟ้าเนาะ torque เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะน้ำหนักตัว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าโหดมากนะโอเคไป โอ้โหแล้วแบบดีไซน์อย่างสวยผมชอบดีไซน์คันนี้มากเลยอะเนื่องด้วยเป็นรถ track ด้วยอะ ดีไซน์มันดูแบบว่า โฉบเฉี่ยวดีอะดูเท่อะชุด body part ต่างๆมันแบบสำหรับรถสนามอะเออดูอลังการดี start race เลย มาดูกันนะครับเวลาลงสนามจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับคันนี้ ออกตัวทำได้ค่อนข้างดีครับผม ออกตัวค่อนข้างดีเลย อืดเหยียบมิดไปครับ เหยียบมิดไป อืดโอเคค่อยๆแซงขึ้นไปครับผม โอ้ทางตรงยาว ความเร็วตันแค่นี้ครับผมอาจจะไล่แซงได้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ รอบหมดก่อนต้องเน้นแซงช่วงทางโค้งเอา โอเคโอ้มีเบียดนิดนึง ไปครับ ตอนนี้อยู่ที่หกนะ เบรกเบรกเบรก เหยียบไป เหยียบไปมิดมิด โว้วเสาไฟ เบรก โอ้ยเกาะถนนดีอยู่นะ โอเค โหแล้วชอบไฟเบรกมากอยู่ตรงสปอยเลอร์ โคตรเฟี้ยว เบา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  อืดอืดโอเค เร่งออกจากโค้งก็ค่อนข้างไวใช้ได้อยู่ เนื่องด้วยว่าคันนี้อัตราเร่งนะครับช่วงต้นดีอยู่แล้วเป็นรถไฟฟ้า ไปครับ โอเค เน้นแซงสองทางโค้งเอานะทางตรงเราแซงไม่ไหวว่ะ top speed ไม่ค่อยสูง แต่ตอนออกโค้งเนี่ยได้อยู่ ออกโค้งได้ไวอยู่นะ เออ โหแต่สองคันหน้าแม่งแรงจริง สองคันหน้านี่ผมตามไม่ทันว่ะ เออโอ้โหสนามจะหมดแล้วด้วย อืดโอ้โหลื่นลื่นลื่นนิดนึง แต่ได้อยู่ จริงๆ handling ก็ดีอยู่นะเออ เข้าโค้งเข้าอะไรนี่ หนึบอยู่ โอเค เข้าที่สามไปสำหรับสนามนี้นะ เราไป แพ้ช่วงทางตรงตอนแรกนะแซงได้ไม่กี่คันเองเพราะว่า รอบมันหมดแค่นั้นนะ รอบมอเตอร์มันได้แค่นั้นมันได้ความเร็วไม่ถึงสามร้อยนะสองร้อยเก้าสิบกว่าในช่วงทางตรงยาว เดี๋ยวขอดูสนามต่อไปนะเล่นไปสนามไหนดี นี่ลองไปสนามนี้ดีกว่าน่าสนใจนะครับผม fast travel ไปเลย โอเค มาสนามนี้ยังไงเหมือนถนนจะเปียกๆนะ จะรอดหรือเปล่า ถนนเปียกว่ะ จะลื่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกัน เออออกตัวโคตรดีผมบอกเลย อัตราเร่งดีมาก โอเครอบหมดอีกแล้วครับ เบาๆเข้าโค้งโว้โว้ลื่นนิดนึงนะ เออผมมาถึงเราแซงหมดเลยว่ะ เอ้ยลื่นลื่นลื่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยางเดิมไม่ถูกกับถนนเปียก ยางเดิมมันเป็นอารมณ์ยางสนามนะ น่าจะไม่มีดอก ไปครับเอ้ย ด้านหน้าเป็น Apollo ไอ อี นะ อุ้ยแซงนิ่มๆเลยว่ะสนามนี้ชิวๆเลย เอาเรื่อง ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้วครับสบายๆชิวๆ โอ้โหถนนลื่นมาก เวลาเข้าโค้งนี่ต้องเบรกเยอะหน่อย โอเค ค่อยๆไปครับหมูเบรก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 โค้งนี้ แล้วไฟท้ายเราแตกตอนไหนวะเนี่ย ไฟท้ายเราเป็นลายแล้ว โอเคไปครับ เนี่ยความเร็วทางตรงนะครับมันตันได้แค่นี้สองเก้าห้านะ บ้าวบ้าว โอ้เบรกเบรกเบรก โอ้ลื่นลื่น ไปครับ ด้านหลังเริ่มตามมาแล้ว เจอทางตรงเมื่อกี้เข้าไปนะ ด้านหลังเลยตามเข้ามา ชิดติดตูดเราได้มากขึ้น ไปครับ แต่ช่วงทางโค้งนี่เราโหดอยู่นะเออเราเร่งออกโค้งไว แล้วก็ค่อนข้างเกาะถนนด้วยนะแต่ว่าอันนี้ ฝนตกนะถนนเปียก <laughs> เลยไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ ฝนน่าจะเพิ่งตกใหม่ๆ ถนนแบบนี้ โอเคเออเหยียบมิดไป เบา โหโคตรโหดแรงมากเลยเนี่ย แรงมากผมบอกเลยว่าแรงมาก อัตราเร่งดีมากเลยด้วยความเป็นรถไฟฟ้า ของจริง เรียบร้อย ที่หนึ่งไปครับสนามนี้ ผมว่าคันนี้เนี่ยเหมาะกับสนามที่โค้งเยอะๆนะครับไม่เหมาะกับสนามที่มีทางตรงยาวๆเยอะๆอันนั้นไม่เหมาะ เพราะว่า top speed มันไม่สูงไง เออมันจะแพ้คันอื่นเอาในช่วงทางตรงนะครับ แต่ว่าช่วงทางโค้งนี่ไว้ใจคันนี้ได้เลยมันเร่งออกจากโค้งค่อนข้างไวแล้วก็เกาะถนนระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวไปดูสนามต่อไปสนามแบบ street ไหม แบบ street ก็น่าสนใจนะ เอาสนามนี้ดีกว่าโค้งได้เยอะดีไป fast travel ไปเลย มาลองสนามแบบ street กันบ้างนะ ไปตอนกลางคืนด้วยสนามนี้ ผมชอบตอนคืนมากเลยไฟท้ายคันนี้สวยมากตอนคืน โคตรเฟี้ยว ไปครับ โอ้โห ยังขอบอกคำเดิมนะว่าอัตราเร่งดีมาก ออกตัวโคตรดี เฮ้ยโอ้โหโอ้โห กูแข่งจนรถชาวบ้านนะเมื่อกี้ โอเคได้อยู่ไปครับ คันหน้าโคตรแรงอ่ะ คันหน้าแรงไปเปล่า เฮ้ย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 แหกแหกแหกกูลงข้างทาง ชิบหาย ไปครับ กลับสู่ถนนโอ้คันหน้ามันคมมากเลยอะ คันหน้าอย่างคม เฮ้ยรถชาวบ้านอือหือ มาพลาดตรงรถชาวบ้านนี่แหละผมว่า โอ้โห เบรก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  โอ้กระจกนี่แตกทั่วคันเลยฮะ หลังคาคันนี้กระจกหมดเลยนะ รอยร้าวทั้งหมดเลยตอนนี้ เออโอ้คันแรกคันหน้านี่ มันจะคมไปไหนเนี่ย โหดมาก แรงเกิน เออโอ้โหตามไม่ขึ้นเลยอะ คันหน้าโหดไปไหนพี่เบาให้ผมหน่อยเบาให้ผมหน่อยเฮ้ยเหมือนจะตามขึ้นอยู่เหมือนจะตามได้อยู่ตรงนี้ทางตรงว่ะตรงนี้ทางตรง เฮ้ยแต่ตามได้อยู่ดูตูดดูตูดดูตูด เฮ้ยคันหน้านี้ Honda เหรอ ซี อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมเนี่ยโอ้แรงขนาดนี้เลยเหรอ ซี อาร์ เอ็กซ์ Mugen นี่ว่ะ <laughs> ไปครับผม แต่เราก็แซงได้อยู่ โอ้โห เหยียบมิดไป เรียบร้อยที่หนึ่งได้อยู่ นึกว่าจะได้ที่สองกันแล้วคันเมื่อกี้โคตรแรง นะครับ <laughs> เกือบแพ้ Honda ต่อไปเดี๋ยวผมว่าผมไปลอง test อ่า top speed ดูหน่อยดีกว่านะแต่ผมจะลองจูนด้วยนะถ้า top speed เดิมๆตัวนี้มันก็ได้ประมาณสองเก้าห้าแหละอย่างที่เห็นไปนะมันแป๊บเดียวก็ตันแล้วเหยียบแป๊บเดียวก็ตันแล้วนะครับรอบหมดก่อนเดี๋ยวเราไปจูนกันตรงทางด่วนแล้วกันนะถ้าเราลองจูนแบบเอา top speed จริงเนี่ยมันจะได้ขนาดไหน ลองดูนะ ก็เดี๋ยวขี่ไปตรงทางด่วนนิดนึงแล้วกันนะระหว่างนี้ผมก็จะเงียบให้ฟังเสียงมอเตอร์กันอีกรอบสำหรับใครที่ชอบเสียงมอเตอร์วีดๆไปครับ โอเคมาถึงทางด่วนทางตรงยาวตรงนี้ละ เบรกนิดนึง โอเคคือตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่า top speed มันอยู่ที่สองเก้าห้าเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาลองจูนดูว่ามันจะจูนได้หรือเปล่านะ Gearing อ่าเราจะปรับแค่เฟืองท้ายอย่างเดียวเลยนะจากเดิม ห้าจุดห้าหก เราจะลดลงนะ ปื๊ดให้ช่วงความเร็วมันไปไกลขึ้นนะ นี่นะลดลงเหลือ สี่จุดศูนย์สี่ เลยนะลดลงมาค่อนข้างเยอะ ลองดูประมาณนี้จะได้ top speed เท่าไหร่ เบรกเบรกเบรกเดี๋ยวลองออกตัวดูนะ ออกตัวในสาม สอง หนึ่ง ไปครับยังไง ยังไง top speed ได้เท่าไหร่ หุยเอาเรื่องอยู่ว่ะ แต่ผมว่าอัตราเร่งตอนออกตัวมาเมื่อกี้ก็ไม่ได้แย่นะก็ยังค่อนข้างเร็วอยู่
Horizon Arcade will begin soon. Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
ความเร็ว อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่นะเออใช้ได้อยู่เนี่ย อัตราเร่งก็อาจจะไม่ลดลงเยอะหรือเปล่าจากความรู้สึกของผมนะผมว่ามันก็ยังเร่งเร็วอยู่นะตอนออกตัวตอนแรก สามร้อยหกสิบกว่าได้อยู่เลยครับ อืม ได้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 กำลังมอเตอร์หมดแค่นี้แล้ว top speed อยู่ที่สามร้อยหกสิบหกโดยประมาณนะเดี๋ยวผมจะลองเหยียบไปเรื่อยนะจนถึงเนินด้านหน้านะทางเนินลงโอ้รถชาวบ้าน โอเค ตรงนี้ได้อะไรเอออู้ สามร้อยเจ็ดสิบสาม โอเคได้ top speed ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากเรามาลองจูนดูแล้ว เออจูนแค่เกียร์นะสามร้อยเจ็ดสิบสาม ใครจูนเก่งๆผมว่าอาจจะได้มากกว่านี้นะ เออเป็นประมาณนี้ นะครับเออผมว่าไม่แย่นะมาลองจูนแล้วลองเอาไปวิ่งดูก็น่าจะโอเคอยู่นะผมว่าเรื่องของการออกตัวเนี่ยก็ไม่ได้แย่ลงเท่าไหร่นะออกตัวไวอยู่เหมือนเดิมอืมก็ไปลองจูนเล่นดูแล้วกันนะสำหรับใครจะลองเล่นคันนี้แต่โดยรวมแล้วเดิมๆก็โอเคแล้วนะสำหรับวิ่งในสนามก็โอเคแล้วแต่ถ้าใครอยากได้ top speed มากขึ้นหน่อยก็มาลองจูนดูเป็นหนึ่งคันที่ค่อนข้างโหดบอกเลยคือสำหรับใครที่อยากได้รถไปวิ่งในสนามแล้วเป็นรถไฟฟ้าด้วยเนี่ยเออก็ก็ก็ดีเลยนะอัตราเร่งดีมากเร่งออกโค้งได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็เกาะถนนได้ดีระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่า นั่นแหละ top speed มันน้อยนะครับถ้าใครได้ top speed เพิ่มก็ลองไปจูนเล่นดูนะครับก็ได้ top speed มากขึ้นนะแต่อัตราเร่งช่วงต้นอาจจะลดลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ชัวร์เหมือนกันนะแต่เท่าที่สัมผัสดูเมื่อกี้หลังจากจูนแล้วรู้สึกจะลดลงไม่มากเท่าไหร่นะยังรู้สึกว่าเร่งเร็วเหมือนเดิมอยู่เนี่ยลองเร่งดู เออ เนี่ยผมว่ามันก็ยังเร่งเร็วอยู่นะ เอออัตราเร่งช่วงต้นมันก็ยังโอเคอยู่อะ ลองไปจูนดูแล้วกันนะสำหรับใครอยากจะลองเล่นคันนี้แบบจริงจังนะครับผมโอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรด้วยอีกก็ฝากติดตามมาด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า